ในทุกๆวันที่เราดำเนินชีวิตตามปกติ เราไม่มีทางรู้เลยว่าภัยธรรมชาติจะมาถึงเมื่อไหร่ โอ้โห นั่นไงพูดถึงก็มาเลยน้ำท่วมท่วมท่วมเข้าไปท่วมเข้าไปลอยตุ๊ป่องตุ๊ป่องลอย บางบ้านโชคดีรอด ในขณะที่บางบ้าน ท่วม แต่ถึงอย่างไร เมื่อน้ำขึ้นได้ก็ลงได้เช่นกัน ดังนั้นเรามาเตรียมรับมือกับบ้านหลังน้ำท่วมกันดีกว่าครับ หลังน้ำท่วมถ้าพื้นบ้านไม่เสียหายก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแค่ทำความสะอาดก็เรียบร้อยแล้วแต่ถ้าเสียหายจะมีวิธีแก้ไขดังนี้คือพื้นกระเบื้องหากแตกร้าวหรือหลุดล่อน ให้กระเทาะส่วนที่เสียหายออกแล้วทิ้งพื้นปูนให้แห้งสนิทประมาณ 1-2 วัน จากนั้นลงพื้นด้วยกระเบื้องสำรองที่มีอยู่และยาขอบกระเบื้องให้เรียบร้อยอีกครั้งแต่ถ้ากระเบื้องหลุดหายไปหลายแผ่นกระเบื้องสำรองที่มีอาจจะไม่พอต่อการซ่อมแซม และการนำกระเบื้องลายอื่นมาซ่อมแซมอาจจะขาดความสวยงามในกรณีนี้หากพอมีงบประมาณคุณอาจต้องตัดสินใจเปลี่ยนกระเบื้องใหม่ทั้งชุด กรณีที่ 2 พื้นไม้ปาเก้ถ้าพื้นบ้านของท่านเป็นไม้ปาเก้แล้วถูกน้ำท่วมก็ต้องเข้าใจไว้นิดนึงนะครับปาเก้อยู่ได้ด้วยกันติดกาวกับพื้นจึงแพ้น้ำเพราะไม้จะบวมและหลุดล่อนออกมาในที่สุด หากปาเก้เปียกเล็กน้อยแต่ไม่ถึงกับหลุดล่อนออกมาก็แค่เช็ดทำความสะอาดและเปิดประตูหน้าต่างปล่อยให้แห้งให้อากาศถ่ายเทความชื้นออกไปนั่นเองและปาเก้ก็จะเป็นปกติ ข้อควรระวังไม่ควรทาสารใดๆในขณะที่ปาเก้ยังชื้นอยู่เนื่องจากจะทำให้ความชื้นในไม้ระเหยออกมาไม่ได้ หากปาเก้มีอาการบิดงอปูดโปนเบี้ยวบูดกรุณาเลาะออกมาทันทีนะครับและหากยังอยู่ในสภาพดีก็ผึ่งลมให้แห้งอาจจะนำมาใช้ประโยชน์ได้ต่อ หากท่านซ่อมแซมพื้นใหม่ด้วยการเอาวัสดุพื้นชนิดใหม่ที่คงทนถาวรทนน้ำได้มากกว่าเช่นกระเบื้องหินอ่อนแกรนิตให้ระวังเรื่องน้ำหนักของวัสดุที่จะปูทับว่าโครงสร้างเดิมจะรับน้ำหนักได้หรือไม่